มาแล้วเอา
ด้านไหนไม่มีเสียงเบ่งเลยค่ะ
เก่งมากเอา
อืดมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
พูดแล้วอืดมาก่อน
เอาเก็บไหม
อ่ะอีกทีนึงไหวไหม
อ้าวไหวไหม
หายเจ็บยัง
อ่ะหายใจเข้าลึกๆยาวเวลาไม่เจ็บหายใจเข้าลึกๆยาวสูดเต็มที่
อ่ะ พักเหนื่อยพักเหนื่อยก่อน
สูดให้เต็มที่ อ่าสูดเข้าเออเต็มที่เลยเอาแรงเยอะๆ
พักก่อนพักก่อน อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งถ่ายเยอะพอเก็บไว้ก่อน มันมันยังมันใช้เวลาเดี๋ยวมันหมด
เดี๋ยวแบตหมด เขาถ่ายวิดีโอก็ได้
ถ่ายวิดีโอครับ
มันมันได้สั้นความจุมันจำกัด
รู้ได้ไงเนี่ยเอากล้องละเอียด
อันนี้มันเอาเข้ากล้องถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอ
อ้าวกล้องของเขาดีอาจจะจุได้เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงก็ได้
นานครับนาน
อ่าเห็นไหมของเขาแบบมีมาตรฐาน เดี๋ยวไม่ได้ละ เต็มที่
เพิ่งใจเย็นไม่ต้องรีบ
เออ
เออไม่รู้
ไม่ได้ให้
พักก่อนพักก่อนใจเย็น
เอาโตไหม
ถ่ายรูปดูแม่
ปิดโตนิดนึงไหม
เนี่ย
นิดนึงอันเนี้ย
เป็นโต๊ะนิดนึง
แต่คลอดแน่นอน
นิดเดียวช้า
สบายมาก
ๆที่รักเบาหน่อย
มันควบคุมยาก
เครื่องใช้ห้าน่าจะหมด ซื้อมาเลย
อ่า เดี๋ยวลูกจะได้เห็นลูกจะได้ไม่ดื้อ
พอแล้วพอแล้ว
เอาช้ากว่านี้ก็ดี เออประมาณนี้
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเขา
เออนี่ถ่ายทีมงานมหาชัย มหาชัยฮอสพิทอล
สมอง
สมองสู้
ซื้อ
นี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยเนี่ย
อ่าแข็งย่าง
เดี๋ยวหาถูกตัวเลยนะ
หมอต้องช็อตเด็ดรอบเดียว
อืม
ช็อตเด็ดสูงขึ้น
สุดไว้ค่ะ เดี๋ยวน้องแบ่ง
เบ่งดี
แป๊บหนึ่ง
ท้องลูกออกแล้ว
สองที
ไม่หลับนะหายใจเข้าลึกๆยาวเวลาเข้าห้องคลอดชอบหลับ
เจ็บย่าง
อ่ะ
อาจจะลึกเอ๋
สูดให้เต็มที่ก่อนนะ
ด้านเบ่งเลยค่ะ
การเบ่งค่ะ
เอาเบ่งเลยค่ะเบ่งเลย
ยาว
เบ่งมาเลยเห็นแล้ว
เองเอ๊ะเป็นไงไหม
เห็นแล้วเยี่ยมเลย
เป็น
เยี่ยมเลย
เออ เป็นเอ๊ะเป็น
แนนจัดการได้แนนจัดการได้ดันขึ้นออกเลยออกเลยออกเลยออกแล้วแนนจัดการเลยแนน
เก่งมาก อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวช่วยนิดนึงนะช่วยมัน
ครับ
อ่า
อ่ะอืดอ่ะพัก
ตึงแขน
อ่ะแข็งอีกรอบนึงอีกรอบ
แขนตึงกัน
เอาลุกขึ้นแล้วแนน
นึงอ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
แนนจัดการเลย
เอ๊ะเลย
เออ
เอ๊ะเลยเออเอ๊ะเลยเร็ว
นิดนึงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะนิดนึงเอ๊ะนิดนึง
นิดนึง
มาแล้วออกแล้วคุณแม่นิดเดียวออกแล้วเร็ว
นิดนึงเร็ว
เอา
นั่นแหละนิดนึงนิดนึง
เอ๋นี่เอ๋
ไม่เอาเสียงไม่เอาเสียง
ผมได้เบรกเต็มที่สิ
เบ่งเต็มที่ออกแล้วออกแล้วเร็ว
แม่แล้ว
เบรกเร็ว
เอ๋เร็วเอ๋เร็ว
พอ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 เบรกเองเร็วคลอดเองแล้วเร็ว
พอแม่เบ่งเอง เบ่งเองเร็วทีเดียวทีเดียวออกมาเร็ว
คลอดแล้วเดี๋ยวนี้เร็วเร็วทำอีก
แม่เอง
เออน่ะเบ่งเลยคุณแม่เบ่งเลยไม่มีเสียงเบ่งเลย
เร็ว โอ้ดีเยี่ยมมากเลยเห็นหัวเด็กแล้วเร็ว
เอาเร็วออกแล้วเบ่งเบ่งเบ่ง
เร็วจะเข้า เร็ว
แม่เบ่งเร็ว
ทีเดียวออกแล้วคุณแม่เร็วฝืนหน่อยเร็วกั้นใจเร็วสูดกั้นเบ่ง
เร็ว
เบ่งเลยค่ะนั่นแหละเบ่งเลย
เอาไม่ส่งเสียงเร็ว
ไม่ออกเสียงไม่ออกเสียงไม่ออกเสียงอารมณ์ออกปากเร็วทีเดียวออกแล้วสูดกั้นเบ่ง
หายใจเข้าอีกที แล้วก็เบรกเอาละ อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เฮือกสุดท้าย
เก่งมากที่รัก
เอาเร็วเฮือกสุดท้ายคุณแม่เร็ว
เบ่งเลยค่ะเบ่งเลย
เร็วสูดกั้นเบ่ง
เร็ว
อืดโอเคพอเลิกโอเค
อ่าพอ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 
อ่ะคุณพ่อ
พอ
อ่าหยุด
โอ้
หายใจ
หยุดเบ่งแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหมอช่วยนะร้อง
อ้าปากหายใจลึกๆยาวๆ
ร้องอาอาค่ะร้องอาอา
จบแล้ว
อ่าอ่าโทษนะคะนอนดีๆนอนดีๆวางก้น
นั่นแหละ
ไม่เบ่งแล้วนะคุณแม่อ้าปากหายใจลึกๆยาวๆวะ
สบายสบาย
สามโลกว่า
เออนั่นแหละ
อืม
พ่อเห็นเปล่า
ยังครับยังไม่ดู
เอามาไปไปไป
สงสารนี่
ไปไป
สงสารนี่
อ่ะไม่เป็นไรครับนิดเดียว
อ่า
ใช้สะดือพันคอหนึ่งรอบ
ก่อนพันคอหนึ่งรอบ
ใช้สะดือพันคอหนึ่งรอบรูดออกแล้ว
ทำปากจูมา
เออไป
จูออกมาเลย
นิดเดียวครับนิดเดียว
อ้าปากไว้ค่ะหายใจลึกๆยาวๆไว้
ไม่เบ่งแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหมอช่วยนะคะ
แล้ว
นิดเดียวครับนิดเดียว
ร้องอาอาค่ะคุณแม่ร้องอาอาไม่เบ่ง
น้องอาเอาไว้จ้ะ
อ่า
อย่าอย่ายกขาอย่ายกขาจ้ะ
นิดนึงนิดนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วางก้นลงค่ะวางก้นลงเดี๋ยวหนีบน้องนะ
อ่าคลอด
แม่เดี๋ยวหนีบน้องนะ
โอ้ย
แล้ว
สิบเก้าสี่สาม
โอเคจ้ะ
ตาดูลูก
โอ้ย
สี่สิบสามนาที
เร็วผู้หญิงผู้ชาย
ซ็อกเกอร์
ตาหน่ะ
แม่ลืมตาดูน้องเร็วผู้หญิงผู้ชายน่ะเห็นไหม
โอเคค่ะ มือจับกลัวเดี๋ยวมันจะพอน
โอ้ my god
มันเลอะ อ่า แป๊บหนึ่งนะแม่เดี๋ยวให้จับแป๊บหนึ่ง
โอเคนะครับ
เก่งมากไหมโอ
สายสะดือพันคอหนึ่งร้อบนะหมอ หมุนออกให้แล้ว
ครับ โอ้ย
จะเตะตีที่ฝ่าเท้า
ลูกชายผม
ตีที่ส้นเท้า
อืม
แรงๆเดี๋ยว
อ่า
กระตุ้นแรง
ทึ่งมากเลย
อ่าคุณพ่อช็อตเด็ด
โอ้
นะ
ทึ่ง ทึ่งจริง
ลูกชายนะคะ
ครับ
อ่าแล้วโอเค
สิบเก้าสี่สาม
ไป
เอ้ย
ลูกชายนะ
ผมดกเลยอ่ะ
ร้องใหญ่เลย
อ่าร้องดังๆเร็ว
น้าเหมือนใคร
อ่าไป
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไปร้องดังๆไป
ไม่ก็
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป แมน
อันหนูออกมาแล้ว
โอ้ลูกชายผม
แยกข่าวครับ
ตัวใหญ่นะเนี่ยหนักเลยแหละ
เออ ลูกชายผม
ขยับ
เอ้ยลูก
น้องไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ
อืม โอ้ยดูดิอกอืม
อ่ะคุณพ่อลูกไปข้อเท้านะ
ตันบุตรคุณสุคนธากาคำใช่ไหมโอเค
ครับผมใช่ครับ ผมดกเลยอ่ะ
อ่ะแย่งมือแย่งไม้แล้ว เหมือนมีนะแต่ไม่ออก อืมขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ยเอาพาออกอะกลัวไม่เห็นกล้องเหรอลูก
ก็ไม่เห็นกล้องลูก
อืม
อืม อืม
ไปเปิดซิมโตแล้วก็ไปจัดขาใหม่
ค่ะต้องให้เขาไอ้นี่ไม่ได้ไง
อืมยังไม่ได้ไม่ได้
เขาไม่ค่อยออก ไม่ฉีกไม่ไปกิ้งนะ
ครับผม
โอ้โห ตัวใหญ่นี่เอง
อืมถึงช้า
ไม่น่าล่ะ
เห็นไหมความพยายามอยากคลอดเองยังไงก็ได้คลอดเอง
ครับผมอืม
ต้องอดทน ใช่ไหมอ้วน อ้วนมากอ้วนมาก
สามโลได้ป่ะครับเนี่ย
เกิน
ได้
จะลุ้นสามโลห้าดีกว่า
ครับ โอ้โห แข็งแรงมาก
เพราะว่าตันอยู่หนัก อ้าว
<laughs>
อันนั้นนั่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 น
อะไรเลย
อาจารย์เนี่ยเอามือเก๊กดิเก๊กดิ
เอ้ย
เก๊กดิเก๊กดิ
หล่อเหมือนพ่อเลย
ว้าย หล่อเหมือนพ่อ ว้ายเดี๋ยววัดไซแป๊บนึง
ครับ
หัวสามสิบสี
อ๋อ่สามสิบสี่
แขนเขาอะอยากช่วยตลอดเวลา
อย่ามายุ่ง
แข็งแรงครับแข็งแรง
อกสามสิบ
โอ้โห
สามโลสามน่าจะได้ สามสี่สามสิบ ยาวห้าสิบสอง
อืม
อะไร
น้องซ็อกเกอร์
ชื่ออะไรนะ
ผมตั้งชื่อซ็อกเกอร์ครับ
ซ็อกเกอร์
พ่อชอบฟุตบอลมากเลย
อืมซ็อกเกอร์
อยากปั้นลูกให้เป็น ตาตีเหมือนพ่อวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ นี่ ตีเหมือนพ่อเลย
ไม่มีลูกกับพ่อเลย
<laughs> เออ
ไม่มีมือว่างถ่ายให้ด้วยสิ
เฮ้ยสงสารแม่เลย
พ่อเดี๋ยวพ่อนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักแล้วเดี๋ยวมาบอกนะเพราะห้องเด็กเข้าไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวสองชั่วโมงเอามาให้ดูดนมคุณแม่ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อให้เข้ามาใหม่
ครับ ครับ
โอเค
ดูดนมที่แถวนี้ตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้นี่แหละ
ตรงนี้เลยฮะ
อืมเดี๋ยวคุณพ่อนั่งรอข้างนอกหน่อยก็ได้
ครับ